มีว่ามีบริจาคอะไรบ้างวะ
วันนี้เราจะมารีวิว เคบับของรัฐฟากันนะครับ
ที่เหลือท้องเสีย
เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ
วาง
เย้เลยคน17เลยอ่ะเป็นให้ได้เลยสัตว์
เอาไปดิ
คน17นะจะเป็นให้ได้เลย
อ๋อ
มือไปเลยเมื่อกี้
เขาทำมันเขาทำกันเลยนะ
รีวิว
ลำไงล
รีวิวเขาชอบเคาะ
มึง
ทำนี่ที่แบบไอ้หนังจีนอ่ะที่มันป๊อปป๊อปากก่อนดิ เคยดูว่า
ให้แบงค์กิน10 คำ
โอ้โห
ก็ตบหน้าด้วยเออตบหน้า
ดู
เหี้ยแบงค์โคตรเยอะ
ขายได้ยังไง 50 บาท
อุ้ย เส้นผมโอ้โห
ย
เส้นผมสีส้มไอ้เหี้ย
เปิดดูไส้อะไรด้วย
โอ้โหที่นึกว่าขี้
ไอพี่ขอแป้งหน่อยชอบแป้งเคี้ยวเมยปากดิ
ดูครับดู
แป้งล้วนครับไม่มีเนื้อ
ไก่อยู่ไหน
แป้งยี่ห้ออะไร
เขาเรียกว่า
เคี้ยวก้นเมื่อย
เขาเรียกว่าทุกระดับประทับใจครับ
แป้งหนา
เหมาะขนาด
แป้งหนาเป็นนิ้วอ่ะ
เอามาแล้วมาแล้วมือมาแล้วมือมาแล้ว
ยัดห่าลงไป
เอาสักทีนึงอันนี้ ไอ้สัส
เคี้ยวเอื้องเลยนะเคี้ยวแบบบัวเลย
กามเกือบล็อก
รสชาติเป็นไงครับ
ตีเคี้ยวหมด3 ชั่วโมงเลย
เปรี้ยว
เปรี้ยวเพราะอะไร
เปรี้ยวเพราะซอสเหรอ
โอ้โหถึงโรงงานแล้วเนี่ย
มือคนทำ
เออแม่งน่าจะบูดด้วย
อันนี้ถ้าได้มาต้องรีบกินนะครับ เพราะว่าถ้าเกินไปสัก ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเริ่มนะครับ
บูด
บูด
เคาะเลยเคาะอะไรมั้ย
<laughs>
เห็นแล้วอยาก
แม่งกิน3 คำ 4 คำหมดหมดอันอะ
เดี๋ยวให้ดูหน้าเจ้าของเคบับนะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับทำจากอะไรครับเคบับ
ใช้ตีนทำ
โอ้โหเชียร์อย่าไป ปิดคลิปดิ พอแล้ว
เดี๋ยวอันนี้เป็นไก่นะครับ เป็นไก่เน่ากรอบ
เนี่ยเขาลองไก่ลองดิ
ไก่หรือแป้งล้วน
เดี๋ยว
เอาให้ดี
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมา
ไก่หรือแป้งล้วนเอาให้ดี
อันนี้เป็นแป้งกรอบ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิวเป็น เนื้อบ้างนะครับ เนื้อเน่าครับ เดี๋ยวขอจบก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ EP หน้าเดี๋ยว พารีวิวอะไรเดี๋ยวค่อยติดตามใหม่ครับ เป็นยังไง